สวัสดีฮะวันนี้พบกับผมนะครับได้อยู่ขออภัยมือโปรหัดตกเออ เอ้ย เดี๋ยววันนี้จะมาเท็กซัส rig ให้ดู อ้าวหมายแตกไปแล้ว ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ยังไม่เห็นปลาขึ้นนะแต่รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีนะครับเส้นนู้นนะครับมันกัดอยู่ ผมก็เลยมาลองตรงนี้แหละว่า นะจะมาเล่นเท็กซัสโอ้ อืม แล้วมันก็เป็นที่ที่ร่มที่สุดที่ผมสามารถนั่นไงขึ้นจิบแล้ว เพิ่งมามีตัวเลยเนี่ย จริงมันก็มีทุกที่แหละนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเท็กซัส rig นะครับ จะได้ตัวมันแบบไหนในสไตล์เท็กซัส rig แบบผมนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ชุดสายหน้าผมต่อยังไงนี่หมายธรรมชาติของแท้นะ street fishing นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งวัยรุ่นตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับนะเหมาะอย่างยิ่งนะนี่มานั่ง เล่นนะครับโอเควัยรุ่นเดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่ง นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เกี่ยวข้างเลยนะปลายางผมเกี่ยวข้างๆนี่แหละ ฟืบฟับ ฟืบ ใครไม่ทันก็ ไปดูเอานะครับเยอะแยะไปหมดนะใส่ใส่เหยื่อเนี่ยเท็กซัสนี่ก็ประมาณนี้ เทคนิคนะครับไม่มีอะไรมากเลย ใจต้องเย็น เท็กซัสใจร้อนไม่ได้ใจร้อนอดแดก ตีเข้าไปนะครับฟืบนะแล้วก็รอเหยื่อตก action แรกนะครับกอเฉยๆ action นี้ได้บ่อยนะเนี่ยปล่อยลงน้ำสักพักหนึ่งนะครับกอนิ่งๆเลย กอช้าๆนี่ดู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 ผมช้านี่ช้าขนาดนี้นะ เดี๋ยวมันเอามันเอาเองอะ แล้วเวลากอช้าเนี่ยเราจะรู้ด้วยว่าข้างล่างเนี่ยสวะแม่งเยอะขนาดไหนหรือแม่งเป็นโคลนตมมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ช้าๆแบบนี้ เท็กซัสมันก็จะอีก feel นึงนะไม่เหนื่อยดีผมชอบ ช้าๆค่อยๆเดินนะครับ ตีไปอีก คราวนี้อีก step หนึ่งก็เป็นการนะครับ ปล่อยตกอย่างเงี้ยนะครับจนสุดเลย แล้วก็ยกเบาๆหนึ่ง สองแบบนี้ก็ได้ นะครับเอามาดูสอง step ก่อนก็ประมาณเนี้ยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับมีแต่คำว่าต้องช้าเท่านั้นนะครับต้องช้าเท่านั้นหรือจะลากเฉยๆก็ได้นะเนี่ยกอเอ๊ะ เกี่ยให้สายมันตึงนะแล้วก็ลากธรรมดาเงี้ยครับฟืดอันนี้ก็ได้บ่อย ฟืดมันก็เหมือนเรากอแหละแต่เหมือนเรามีการหยุดพักแป๊บนึงนะฟืดนะช้าๆมันต้องช้า อ่านะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกภาคเองนะวันนี้พามาตกเท็กซัสริกนะครับนะหมายแบบธรรมชาตินะครับต้องบอกว่านะครับน้ายูไม่ได้ตกมาพักหนึ่งแล้วนะเท็กซัสเนี่ยนะครับวันนี้มารื้อฟื้นความทรงจำแต่พอจำได้อยู่แหละนะครับแล้วก็นะช่วงนี้หาหมายตกแบบผิวน้ำนะมันค่อนข้างยากนะแถวบ้านผมนะ ก็นะครับมาตกเท็กซัสดูนะครับนะในหมายเนี่ยต้องบอกเลยว่าตีกบเนี่ยไม่กัดแล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้ได้ยังไงนะมาตีแทบทุกวันนะครับออกหมายแทบทุกวันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับว่าวันนี้จะ
ย้ายที่หน่อยนะครับแต่เป็นคลองเส้นเดียวกันนี่แหละ นะ
ได้ตัวยังไง
นี่นี่ฝั่งนู้นเห็นไหม
นะครับ
มีชาวบ้านเข้ามาอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยฝั่งนี้แหละ
แล้วต้องบอกกับ location นี้นะครับว่าข้างล่างเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นผิวพื้นเรียบนะมีซังมีกิ่งไม้มากมายนะครับต้องบอกเลยว่าใครสายก็ดีเนี่ยนะครับติดแน่นอนได้ลงน้ำแน่นอนนะครับก็เลยอาจจะเป็นนะเพราะว่าไม่มีใครมาตีกระดี่กันหรือเปล่าตรงเนี้ยนะครับก็เลยมีปลาผมต้องบอกเลยนะว่าจากที่เห็นจากที่เอาตัวไปอยู่มาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยรอบเย็นเนี่ย มีจิบ เยอะเหมือนกันแล้วก็กัดริมฝั่งเนี่ยเยอะมากแต่ต้องบอกว่าเป็นตัวเล็กๆนะซึ่งเรามองเห็นเลยนะว่ามันเป็นตัวเนี่ยไม่ถึงด้ามเบ็ดอะผมมันเยอะมากจริงนะครับแต่ผมนะครับต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าเห็นว่ามันมีตัวเล็กอะผมเชื่อว่ามันต้องมีตัวใหญ่นะครับให้เวลามันสักหน่อยแล้วมาดู action กันสำหรับมือใหม่นะครับคลิปนี้ action แบบนี้นะครับลองไปทำตามดูได้เลยนะครับไม่ว่าที่ไหนก็กัดหมดอะต้องช้านะอ่ะมาดูกัน เอฟ ซี
อุ้ยกัด เฮียมากัดจังหวะสุดท้าย นี่ โดน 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 กัด <laughs> กัดจังหวะสุดท้ายโธ่ ไอ้หนุ่ม โดนแล้วนะครับเท็กซัสริก จะหลุดไหมเนี่ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแว้นด้วยเนี่ย โดนแล้วแหละ เท็กซัสริก ไซส์สวยนะ <laughs> เต็มเบ้าเลย จะโดดหนีซะด้วยแต่เบ็ดมันเข้าไปก่อนนะครับมันเฉียบจัด ฟึบฟับ <clears throat> ประมาณสัก ครึ่งโลได้ไหมห้าขีด มาแล้วหนึ่งนะครับนี่โอ้โหไซส์สวยเลยตัวนี้แว้นๆเลยนะแบบฟุบฟับฟุบฟับ แน่ นะครับ Texas Rig นะหมายธรรมชาติที่ทุกคนเข้าถึงโอเคนะครับถ้าติดตามมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะยูด้วยนะบางคนเนี่ยนะครับดูนะยูตลอดเลยแต่ไม่เคยกด Subscribe กดติดตามเลยอย่าลืมนะวัยรุ่นนะครับฝากกดติดตามด้วยมาดูตัวต่อไปกันครับว่ามันจะเสร็จนะยูยังไงอืมมีตัวแล้วหนึ่งไม่กลัวแล้ววัยรุ่น
หมอดูหน่อยสิ เข้าลึกนะเนี่ย เข้าแบบไม่หลุดอ่ะ ป้าย ป้าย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 
วันนี้นะครับที่มันกัดนะครับเป็นแอคแบบ กอแบบไม่ใช่กอนะผมเก็บสายแล้วก็ดึงช้าๆมาแล้วหยุด เก็บสายแล้วดึงช้าๆมามันกัดจังหวะตอนที่ผมกำลังดึงเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ย Texas rig มันสนุกมากเลยนะผมไม่ได้ตกมา สักพักหนึ่งได้แล้วนะครับก็รู้สึกวันนี้มีสมาธิขึ้นเลยนะตก Texas rig มันจะทำให้มีสมาธินะเพราะว่าทุกอย่างต้องช้านะครับถ้าถ้าเร็วอดแดกเขาเรียกนะครับโอเค วัยรุ่น
อืมกัด ใช่ สวนเลยแล้วกัน มันพาไปไหนวะ เฮียโดนอะไรวะ อุ้ยเฮียหลุด โอ้โหแม่งกินยก โอ้โหมันพาไปติดไอ้นี่นะครับโอ้โหเบ็ดง้างไม่ง้างเด พาไปติดกิ่ง วัดพลาดไปหน่อยแสดงว่าไม่โดนมันนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดแล้วแหละตัวเบ็ดง้างนิดนึง โอ้โหง้าง ง้าง โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเบ็ดเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวเบ็ดก่อนครับมันกินยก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 อันนี้ตัวใหญ่ด้วย
หลังจากนะฮะที่ปลาตัวนั้นนี่ได้กัดไปแล้วนะครับ แล้วก็พาไปติดนะซัง อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้ตัวไปนะครับ แล้วก็มาผมก็เลยมาทำเนี่ยครับวนลูปแบบเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ ไม่มีกัดแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่านะครับนะถ้าน้องๆเนี่ยนะครับมีคลองเนี่ยหรือเนี่ยนะครับหลอดน้ำแบบเนี้ยนะครับแถวบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะไปเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าแบบเนี้ยนะครับถึงจะตัวไม่ใหญ่ถึงจะตัวน้อย ยังไงก็ยังมีตัวให้เล่นอ่ะนะเราไม่ต้องไปไกลนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับใครดูคลิปนี้เนี่ยนะครับน้ายูหวังว่านะครับ จะต้องมีทักษะมากขึ้นเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับอย่างอย่างน้อยเนี่ยมีพื้นฐานแล้วนะครับยังไงก็ถ้าสมมุติว่าดูคลิปนี้แล้วได้ผลยังไงนี่นะเอาผลงานนะมาโชว์ได้นะ Texas Rig นะครับนะใต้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 คลิปเลยนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะ เอฟ ซี นะครับฝากด้วย
โอเคนะฮะวันนี้ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับกับ หลุดอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย กับหมายธรรมชาติแบบเนี้ยนะครับบางทีเนี่ยเราตีเหยื่อแบบพวกประเภทผิวน้ำแล้วมันเริ่มไม่กัดอ่ะนะครับเล่นได้นะลองเล่นดูบางทีแถวบ้านเราอ่ะอาจจะมีคลองแบบเนี้ยหลอดแบบเนี้ยที่ไม่น่าสนใจแล้วอ่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราพลิกแพลงได้นะครับลองมาตก Texas rig ดูสนุกด้วยนะแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิต้องนิ่งอ่ะ บอกแล้วไง Texas rig ใจร้อนอดแดก ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ายูขออภัยมือโปรหัดตกด้วยนะฮะสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนโหเย็นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ววัยรุ่นเจอกันที่ตะกร้าสินค้า